ร่วมร้อยรัก ถักทอใจ สานสายใย ในสัมพันธ์ รักนั้นนิรันดร์กาล กระดิ่งกลางอาคารกังวานแว่ว หมดเวลาเจื้อยแจ้วคำพร่ำสอน หมดเวลาสวมบทบาททุกขั้นตอน หมดเวลาสวมกอดพลอดรักจริง 60 ปีที่เป็นครูผู้สรรสร้าง 60 ปีวางแนวทางกับทุกสิ่ง 60 ปีร้อยรักไม่ประวิง เรือต้องนิ่งแนบฝั่งพักกายา ทุกความดีที่ได้ร่วมกันสรรสร้าง ทุกความดีที่เคยมีล้วนจักหา ทุกความดีได้สังสมร่วมกันมา บัดนี้มาต้องร่ำลาแสนอาลัย แม้นตัวไปใจยังคงดำรงมั่น จิตผูกพันสานต่อทุกสมัย ความทรงจำตราตรึงในน้ำใจ โลกสดใสไมตรีจิตนิจนิรันดร์ ประพันธ์โดยครูจำเรียงใจกว้าง
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
นายสมศักดิ์นนท์เจริญ เกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปีพุทธศักราช 2503 การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มทำงานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2524 ที่โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา คติประจำใจในการทำงาน เมื่อตั้งใจทำแล้วต้องทำสำเร็จ
ครับเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาและคุณครูทุกท่านนะครับ ผมสมศักดิ์ นนท์เจริญ ผมเป็น ทีปราษฎร์โดยแท้จริงนะครับเป็นเลือดทีปราษฎร์โดยแท้ไม่เคยย้ายมาจากไหนบรรจุที่นี่แล้วก็เกษียณอายุราชการที่นี่นะครับ มีเวลาราชการ 40 ปีนะครับ ผมมีความรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าได้มาสอนโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาแห่งนี้ มีความรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนสำคัญในการพัฒนาให้โรงเรียนนี้เจริญรุ่งเรืองและก็สร้างเยาวชนให้มีอนาคตมากมายนะครับ ปัจจุบันนี้โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาเนี่ยมีชื่อเสียงในระดับแนวหน้าของประเทศ ท ผมก็ขอฝากการศึกษาและฝากโรงเรียนไว้กับคุณครู ปัจจุบันนะครับขอให้ท่านทำงาน ที่นี่ด้วยใจอย่างเต็มที่นะครับขอบคุณมาก
นายณรงค์ ศิริยงค์เกิดเมื่อวันที่ 21 เมษายน ปีพุทธศักราช 2503 การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูพระนคร เริ่มทำงานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ที่โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา คติประจำใจในการทำงาน มุ่งมั่น ตั้งใจ สม่ำเสมอ
ครับสวัสดีครับเรียนท่านประธานกรรมการสถานศึกษา กรรมการสถานศึกษา นายกสมาคมศิษย์เก่าประธานเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการบริหารเครือข่ายรถรับส่ง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาและคุณครูที่เคารพทุกท่าน ในโอกาสวันที่ 30 กันยาปีพ.ศ. 2563 วันเกษียณอายุราชการของผม ต้องขอกราบนมัสการท่านพระครูวิภาสที่ท่านก่อตั้งโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา ให้ข้าพเจ้าได้มาพึ่งพาบารมีของท่านในการเป็นครู ที่โรงเรียนใกล้บ้านตามเจตนาของข้าพเจ้า นะครับ และต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารคุณครูโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาทุกท่าน ที่ร่วมกันดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามนโยบายของโรงเรียน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อนครู หัวหน้าฝ่าย น้องๆฝ่ายกิจการนักเรียนที่ช่วยกันนำผลงานของโรงเรียน ไปนำเสนอ ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจนได้รับโล่ยอดเยี่ยมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประเทศปี 2563 สุดท้ายต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารกรรมการบริหารเพื่อนครู ที่มีมิตรภาพความห่วงใยในความเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ตลอด 20 กว่าปีที่มาอยู่โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่ผมกล่าวถึง นะครับ หรือไม่ได้กล่าวถึงที่ได้มาร่วมงานกันเวลานี้ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนาทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
นางสุลีพรดีทอง เกิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2502 การศึกษาสูงสุด ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เริ่มทำงานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2524 ที่โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา คติประจำใจในการทำงาน ไม่มีบ่อน้ำใดที่จะให้ความชุ่มฉ่ำได้นานแสนนาน เท่าความมีน้ำใจให้กันและกัน
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสุรีพรดีทอง ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ สอนวิชาการงานอาชีพ และเป็นหัวหน้างานการเงินและสินทรัพย์ ปฏิบัติราชการรวม 39 ปี 3 เดือน 8 วัน การปฏิบัติงานหน้าที่ในฝ่ายการเงินและสินทรัพย์ ยึดหลักซื่อสัตย์โปร่งใส ตรวจสอบได้ ในฐานะเป็นหัวหน้างานการเงิน และสินทรัพย์ จะครองคนในฝ่ายด้วยความเกื้อกูลกัลยาณมิตรต่อกัน ขอขอบพระคุณท่านพระครูวิภาสทีปกรณ์ผู้ก่อตั้งโรงเรียน ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร ขอขอบพระคุณบุคลากรทุกท่านที่ได้จัดงานในวันนี้ขึ้นมาขอขอบคุณค่ะ
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู